สวัสดีค่ะ หางแห้งแล้วนะคะ กาวที่ ติดไว้ เซ็ตตัวแล้วแห้งแล้ว ควรจะทำตอนที่แห้งก่อนนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าแห้งแล้วเนี่ยจะดัดยากแล้ว ได้ทรงไหนก็ต้องตามนั้นแล้วนะคะ ต้องวางและวัดดูค่ะว่า ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันไม่พอเราก็ต่อข้างหน้าได้นะคะ อันนี้ก็แค่ทากาวค่ะ ต้องทาเยอะนิดนึงนะคะ ทาให้ทั่วเลยตามล็อกล็อกล่องล่องอย่างนี้ ทาให้หมดเลย จะต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะเขามีพื้นที่ที่จะเกาะฝั่งตรงที่เป็นหางเนี่ย จะเป็นตัวด้านข้างเป็นช่องว่างๆ มีช่องลมเยอะ เพราะฉะนั้นเราทากาวตรงนี้ให้เยอะ เดี๋ยวพอประกบแล้วกาวตรงเนี้ยก็จะไหลลงไปในช่องเขาด้วยนะคะ พักไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เราก็มาทาที่ตัวหางด้วย ทาให้เป็นรูปตามสามเหลี่ยมนี้นะคะ ส่วนนี้จะประกบเข้าไป แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะโบ เราต้องทาตรงส่วนที่เป็นสามเหลี่ยม ทาให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอามาประกบเลยค่ะ เล็งให้ดีนิดนึงนะคะ ให้ส่วนต่อเขาจะเข้ามุมพอดี ก่อนเราจะ ติดประกบเข้าไปนี่ร้อยยางเข้ามาก่อนนะคะ เพราะเราจะต้องมีตัวช่วยยึด ค่ะ โดยใช้เข็ม แทง ทะลุ ฝั่งนู้นเลย ควรจะเป็นเข็มนะคะ ถ้าเป็นไม้เนี่ยเวลามีกาวไปติดเขาเนี่ยจะทำให้เราดึงไม้ออกยาก แล้วก็ใช้ยางช่วยรัดนิดนึงนะคะ ให้เขาอยู่ จับให้เข้าที่นิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะ พักไว้ก่อนก็นะคะ ให้เขาเซ็ตตัว วางไว้แบบนี้ก่อนเลยนะคะ ส่วน ครีบ ทั้งตรง ด้านหลังและก็ด้านข้างนะคะ ก็ใช้ ตัด เอาเฉพาะตรงที่เป็นสีทองนะคะ ประกบกันสองด้าน รีดให้เรียบ เวลาทำครีบแนะนำให้ทำตอนกระดาษที่ยังชื้นๆกาวอยู่เลยนี่นะคะ พับครึ่งเฉียงๆ 1แผ่น ทำได้1ตัวพอดี แต่ถ้าเป็นตัวยาวๆ ตัวใหญ่กว่านี้ก็ต้องต่อนะคะ ต่อให้ยาวกว่านี้ ตัวข้างหลังเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ เราเอง ว่าต้องการใหญ่ต้องการเล็กแค่ไหนโค้งแค่ไหน ก็อย่างแบบที่ให้ดูอันนี้ เขาจะทำเล็กนะคะ แต่ว่าเคยทำไปแล้ว แล้ว มีคนแนะนำว่าให้ทำสูงๆ แต่ก็ ทำให้ใหญ่ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเวลา แห้งแล้วเราค่อยมาตัดเล็มทีหลังได้นะคะ ความกว้างของครีบหลังเนี่ยค่ะ ตัดความโค้งอาจจะตอนแรกนี่เราอาจจะโค้งเยอะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล็มตอนที่ติดแล้วเราค่อยเล็มทีหลังอีกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็พับค่ะ พับระยะประมาณ1เซน 1เซนกว่าๆ พับไปพับมาอย่างเงี้ยแหละค่ะ พับให้เป็นร่อง เป็นรอย ถ้ายังดู ใหญ่ไปก็อันนี้เป็นกรรไกรหยักนะคะ อันนี้ตัดให้ดู ก่อน ช่วงนี้จะตัดยากความชื้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าพอชื้นเนี่ย ก็จะมีความเหนียว กรรไกรก็ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึง อันนี้ ตัดริมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเรามาพับปลาย อีกนิดนึง ให้ปลายพับเป็นจีบตรง หัวหนาหน่อยแล้วก็บางไปถึง ด้านซ้ายจะหนาแล้วก็ไล่บางออกไปทางขวานะคะ เพื่อให้ ตรงกลางเขาโค้งงอนะคะ ค่อยๆทำไปจนจบเลยนะคะ ความ ตรงปลาย อาจจะตึงๆนิดนึงนะคะ เพราะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดอีก เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าพอไปวางแต่ละตัวแล้วเนี่ยจะพอดีกันไหม เรามาวัดดูนี่ค่ะ อันนี้จะดูปูดโปนไปนิดนึงก็ยังไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอแห้งๆก่อนแล้วค่อยมาเล็มทีหลังได้ เสร็จแล้ว ตอนที่เราจะเสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ เราจะต้องบั้ง อันนี้เราวัดระยะก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่า ครีบยัง ตัวที่เป็นครีบเนี่ยยังนิ่ม ต้องปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง ให้กาวแข็งนิดนึง มาทำครีบข้างก่อนค่ะ 2 อันเล็กๆ เรากระดาษที่เหลือนี่แหละค่ะ ที่เราตัดไว้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมาทำ ตัว ลักษณะครีบก็แล้วแต่เนาะว่าจะทำทรงไหน บางคนก็ทำแบบตรงๆ บางคนก็ทำแบบมนๆ ก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วก็จับจีบเหมือนกันค่ะ เพื่อให้เขาเป็นร่อง เป็นรอยครีบนิดนึง แล้วก็มี ครีบล่างแหลมๆ อีก2อันนะคะ จะเป็นทรงนี้ค่ะ เรามาพับครีบข้างก่อนนะคะ อันนี้ทำประมาณ4กลีบ 4ร่อง แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันเลยค่ะ พับกลีบไล่ ให้ ปลายจากโคนไปปลายให้เล็กลงนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2อันนะคะ อย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง2อัน แล้วก็พักให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาประกอบกันค่ะ จะได้ ครีบหลัง1อัน ครีบข้าง2อัน แล้วก็ครีบแหลมๆด้านล่างอีก2อันนะคะ อันนี้พักไว้ ข้ามคืนนะคะ ก็เริ่มแข็งแล้ว ทีนี้เรามาประกอบ เกล็ด ตอนที่เราทำตัวแล้วเราทำร่อง มีร่องหลังไว้อย่างนี้นะคะ แต่ว่ากาวก็อาจจะติดต้องใช้ เข็มกรีด ให้กาวเขาหลุดออกจากกันนะคะ แล้วเราก็ใส่กาวลงไป ค่อยๆใส่ครีบหลังนะคะ ครีบหลังเริ่มแข็งตัวแล้วแหละ ก็วางไปก่อน วางให้ได้ระยะก่อนว่าเราจะเอาระยะไหนตรงไหนนะคะ ยังใส่กาว ไม่สนิทดีนะคะ เอาใส่ให้เป็นแนวไปก่อน แล้วเราก็ลงกาวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ที่เราบั้งร่องไว้ตอนแรกก็เพื่อให้เวลาประกอบใส่ด้านหลังเนี่ย เขาจะได้แทรกลงไประหว่างช่องที่เรา เสียบ เป็นแนวกระดาษไว้ก็จะเป็นช่อง ช่องเว้นช่องอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราสับวางไว้ตัดร่องไว้ จะได้ลงเว้นระยะได้ เราถึงจะอยู่นะคะ ก็จะลึกลงไปประมาณ เกือบครึ่งเซนนะคะ พอเขาเซตตัวอยู่ดีแล้ว เราค่อยใส่กาวเพิ่มนะคะ กลีบหลังเนี่ยเรายังตกแต่งได้อีกนะคะ ถ้าว่ามันดู ไม่สวยดูโด่งเกินไปก็เล็มออกได้เรื่อยๆนะคะ ใส่กาวหัวท้ายให้แน่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาใส่ครีบข้าง ครีบข้างก็เหมือนเดิมคือขลิบ ตรงปลายก่อนให้เป็นอันเล็กๆนิดนึง เดี๋ยวเวลาเราแทรกไประหว่างช่องจะได้ง่ายนะคะ วัดสองข้างให้เท่ากันนะคะ จะใส่ยากนิดนึง ตรงนี้เพราะว่ากาวเขาจะแน่นน่ะ ต้องใช้เข็มค่อยๆเปิดช่องแล้วดัน ครีบข้างเข้าไปค่ะ อาจจะใส่ยากนิดนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ นับให้ดีนะคะว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่ ตัวแดงที่เท่าไหร่ จะได้ตรงกันทั้งสองข้าง เสร็จแล้วมาใส่ครีบหน้านิดนึงนะคะ อันนี้ก็ทำตามแบบรูปปั้นนั่นแหละค่ะ อุ๊ย เสร็จแล้วพอได้ระยะแล้ว วางดีแล้ว เราก็ จิ้มกาวเลยค่ะ เอากาวมาช่วย ตรงนี้จะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นช่องโหว่ ส่วนนี้จะเป็นครีบสุดท้ายแล้วนะคะ พอติดครีบอันนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ แล้วที่เหลือก็คือการประกอบ ตัวเข้ากับ ถาดบัวนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ